สวัสดีค่ะ ล่องใต้วันนี้กับวลัยลักษณ์สู่สังคมค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะชนทิชาปานแก้วจากส่วนสื่อสารองค์กรรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กันนะคะเรื่องของภาษาคุณผู้ชมคะหลายๆคนจะได้เรียนเห็นถึงความสำคัญนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ภาษาหลายๆภาษาเนี่ยก็จะได้เปรียบมากๆเลยทั้งการใช้ชีวิตทั้งการทำงานนะคะวันนี้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราก็มีหลักสูตรที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้การสอนภาษาจีนซึ่งถือเป็นภาษาสำคัญอีกหนึ่งภาษาของโลกยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้มาทำความรู้จักกันค่ะว่าหลักสูตรภาษาจีนมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีจุดเด่นอย่างไรมีลักษณะการเรียนการสอนที่น่าสนใจอย่างไรถึงได้เป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมมากขนาดนี้นะคะวันนี้ต้อนรับผู้ร่วมรายการสองท่านของเรากันค่ะอาจารย์สิริคุณพันรังสีค่ะหัวหน้าสาขาวิชาภาษาจีนจากสำนักวิชาศิลปศาสตร์นะคะและอีกท่านหนึ่งเป็นน้องนักศึกษาค่ะนางสาวนิชาพัฒน์บุญยวงศ์นะคะนักศึกษาชั้นปีที่สองหรือว่าน้องพลอยค่ะสวัสดีต้อนรับทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็น้องพลอยนะคะเป็นภาษาจีนนิดนึงค่ะไหนๆพูดถึงภาษาจีนกันแล้ววันนี้
อ่า
อ่าให้น้องพลอยก่อนดีกว่า
ค่ะ呃大家好ค่ะ我是包凤兰ค่ะ我是วลัยลักษณ์大学的学生ค่ะ
อาจารย์สักนิดอยากฟังอาจารย์ค่ะ
好，大家好，我是唐淑敏，我是呃汉语汉语教师，就在瓦莱兰大学了。
แปลด้วยค่ะอาจารย์
嗯，ค่ะอ่ะน้องพลอยแปลก่อน
น้องพลอยแปลให้หน่อยค่ะ
อ๋อก็สวัสดีค่ะเออหนูชื่อเอ่อในชื่อภาษาจีนหนูชื่อเปาเฟิงหลานค่ะเป็นนักศึก
อ๋อพอเพิ่งอ่าน
ใช่ค่ะเป็นนักศึกษาภาษาจีนของวลัยลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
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 สำเนียงดีจังเลยอาจารย์อาจารย์สุดยอดมากเลยอาจารย์คะอาจารย์พูดว่าอะไรคะเมื่อกี้
โอ้ ค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะทุกคนก็ชื่อคือถังซูหมินจริงๆชื่อสิริคุณใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราเรียนจีนเนี่ยก็จะต้องมีชื่อจีนใช่ค่ะทุกคนก็จะมีชื่อภาษาจีนก็บอกว่าฉันเนี่ยเอ่อชื่อถังซูหมินค่ะอ่าเป็นชื่อจีนนะนะคะแล้วก็บอกว่าเอ่อเป็นอาจารย์จีนแล้วก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยแหละค่ะ
อ่า อืม มีชื่อภาษาจีนด้วย อ่า คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะเปิดรายการมาก็น่าฟังแล้วนะคะ <laughs> สำเนียงภาษาจีนของทั้งอาจารย์ของทั้งนักศึกษานะคะอย่างที่บอกค่ะวันนี้มารู้จักสำนักวิชานี้กันหลักสูตรนี้กันนะคะ อยากจะให้อาจารย์เล่า ถึงจุดเด่นนะคะสักนิดนึงว่าของหลักสูตรนี้ค่ะภาษาจีนของมวลัยลักษณ์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็จุดเด่นของหลักสูตรเราใช่ไหมคะมันก็จะมีเราก็จะบอกว่าหลักสูตรภาษาจีนเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สอง สามด้วยกันก็คือหนึ่งหลักสูตรสองแผนแล้วก็สามทางเลือก
อ๋อ
คืออะไรเอ่ยก็คือในหลักสูตรภาษาจีนเนี่ยมาปุ๊บเราก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยค่ะอย่างเช่นก็จะมีให้เลือกสองแผนใช่ไหมคะก็คือเป็นแผนไปไปเรียนที่จีนก็คือว่าทุกคนเนี่ยมาแล้วก็จะต้องได้ไปเรียนที่จีนค่ะก็จะมี
อืม
แผนหนึ่งเทอมใช่ไหมคะก็คือไปจีนหนึ่งภาคการศึกษาหรือไปจีนหนึ่งปีอันนี้ก็คือเข้ามาปุ๊บนักศึกษาก็มีโอกาสได้เลือกแล้วค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนอกจากเลือกแผนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีสามทางเลือกด้วยกันก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องเลือกว่านอกจากจะไปจีนหนึ่งภาคการศึกษาหรือว่าหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะเลือกเรียนว่าเราเนี่ยอยากเชี่ยวชาญด้านไหนอย่างเช่นก็จะมีด้านภาษาจีนในที่นี้ก็คืออาจจะไปต่อยอดอย่างเช่นจบปุ๊บเราจะไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลือกเรียนด้านนี้ได้หรือว่าจะไปทำด้านอื่นๆโดยเฉพาะด้านการสอนที่จะไปเป็นครูไปเป็นติวเตอร์ต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เลือกภาษาจีนได้
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวค่ะก็สมมติว่าจะไปเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรเงี้ยค่ะทำด้านการท่องเที่ยวต่างๆก็สามารถเลือกแผนนี้ได้แล้วก็สุดท้ายก็จะมีแผนที่สามก็คือภาษาจีนเพื่อธุรกิจค่ะ
อืม อ๋อ
อ่ะอันเนี้ยค่ะที่ที่เราได้มาเป็นสามแผนอันเนี้ยค่ะไม่ใช่ด้วยความบังเอิญนะคะเราดูจากพี่บัณฑิตนะคะที่ที่ผ่านมาค่ะว่าเขาเนี่ยจบไปแล้วไปทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกระจายกันอยู่
ที่ผ่านมา ค่ะ อืม
ทั่วหลายอาชีพนะคะโดยเฉพาะเนี่ยค่ะก็จะมีไปเป็นครูไปเรียนต่อใช่ไหมคะแล้วก็ไปทำด้านการท่องเที่ยวไปเป็นไกด์แล้วก็ไปทำด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม ค่ะไม่ใช่แค่ภาษาจีนนะคะคุณผู้ชมค่ะมาเรียนที่นี่เนี่ยน้องๆยังสามารถจะได้ลงลึกในแต่ละแผนที่ที่ทางมหาวิทยาลัยเราจัดให้ด้วยเพื่อความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนอะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฝั่งไหนมากที่สุดคะตอนนี้ที่ได้รับความนิยมในส่วนของสามทางเลือกนี้
สามทางเลือกนี้ใช่ไหมคะก็ที่ถ้าจะได้รับความนิยมล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะเป็นด้านภาษาจีนค่ะเพราะว่าสามารถไปต่อได้หลากหลายใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม หลากหลายเป็นกลางแล้วก็ใช้ได้กับทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ที่ได้รับความนิยมอันดับต่อมาก็คือภาษาจีนเพื่อธุรกิจค่ะเพราะว่าอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเวลาออกไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถนำไปใช้ได้เนื่องจากว่ามันจะมีศัพท์เฉพาะทางด้านธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรื่องการนำเข้าส่งออกที่การติดต่อกับจีนอย่างเงี้ยค่ะก็
อื ม ค่ะ อืม
ก็จะสามารถเรียนด้านนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คะกว่าจะพูดภาษาจีนเหมือนน้องเหมือนอาจารย์ได้เนี่ยค่ะต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะสี่ปีที่เรียนที่นี่เนี่ยสามารถพูดได้แบบนี้เลยเหรอคะอาจารย์จริงๆแล้ว
ค่ะก็คือว่า
ยืนยันว่าพูดได้เนอะ <laughs> เออค่ะ
ยืนยันว่ายืนยันว่าพูดได้ค่ะเพราะว่าตั้งตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือว่าเราจะมีภายในสี่ปีใช่ไหมคะเราก็จะมีแบบ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปรับพื้นฐานหรือว่าเรียนพื้นฐานภาษาจีน นอกจากเรียนวิชาศึกษาทั่วไปที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือด้านสังคมการใช้ชีวิตของมหาวิทยาลัยแล้วใช่ไหมคะก็จะมีการปรับพื้นฐาน
อ๋อ
ภาษาจีนก็เป็นภาษาจีนหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอปีที่สองปุ๊บเราก็จะให้เข้าสู่เนื้อหาที่มีความรู้มากขึ้นในด้านสังคมศาสตร์วัฒนธรรมหรือว่าด้านไวยากรณ์การใช้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอปีที่สามเนี่ยก็จะ
อืม อ๋อ
ทำการเข้าสู่ทางเลือกเมื่อกี้ค่ะที่เราเลือกไว้ว่าเราเนี่ย
อ่า ชอบด้านไหนอืม
ชอบด้านไหนก็จะมุ่งตรงไปด้านนั้นจะไม่มีการเรียนสลับไปมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าถ้าเราชอบแล้วเราเลือกเราก็จะได้เชี่ยวชาญด้านนั้นโดยตรงใช่ค่ะ
อ่า ด้านนั้นไปเลยอืม
แล้วทีนี้เนี่ยค่ะในปีสามอะค่ะก็ทีเนี้ยค่ะก็จะเป็นคนที่จะต้องไปจีนใช่ไหมคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปจีนหนึ่งเทอมหรือว่าไปหนึ่งปีใช่ค่ะโดยวิชาเรียนเนี่ยก็จะก็จะไม่มีการแบ่งค่ะเพราะว่าที่นี่ก็ออกแบบหลักสูตรไว้แล้วไม่ว่าจะไปเรียนที่มอไหนหรือว่าไปเรียนหนึ่งเทอมหรือว่าหนึ่งปีอย่างเงี้ยค่ะก็เช่นกันค่ะก็ก็เรียนเหมือนกันค่ะก็จะมีความรู้ด้านเฉพาะด้านอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกัน
หนึ่งเทอมหรือหนึ่งปี อ่า เช่นกัน อืมนะคะ
ค่ะ
นี่คือความพิเศษที่อาจารย์ยืนยันว่าน้องๆมาเรียนที่นี่จะสามารถใช้ภาษาจีนในชีวิตได้ในการทำงานได้อย่างแน่นอนทั้งการพูดทั้งการเขียนการอ่านนะคะอาจารย์ครบเลยนะคะที่นี่เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับวันนี้เป็นตัวแทนนักศึกษาหนึ่งท่านจากหลักสูตรนี้นะคะน้องพลอยของเราอยู่ชั้นปีที่สองแล้วพลอยขาทำไมถึงเอ่อเลือกเรียนภาษาจีนที่มวลัยลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่ออย่างแรกเลยที่หนูเรียกมอวลัยลักษณ์ก่อนนะคะเพราะว่ามอวลัยลักษณ์อยู่ใกล้บ้านหนูมาก
อยู่ใกล้บ้านพลอยบอกว่าพลอยข้ามถนนมาเรียนค่ะคุณผู้ชม
อ่าใช่ค่ะอยู่แบบใกล้บ้านมาก
อืม
<laughs> อ่า
แล้วก็ภาษาจีนวลัยลักษณ์อะค่ะเอ่อมีชื่อเสียงมากอยู่แล้วแล้วก็เขาเขาแบบว่าไป ที่โรงเรียนหนูบ่อยด้วยหนูก็เลยแบบเอ๊ะน่าสนใจมากภาษาจีนวลัยลักษณ์ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะก็เลยเลือกที่จะเรียนวลัยลักษณ์ค่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยค่ะ
ซึมซับซึมซับ <laughs> น้องพลอยจบมัธยมจากที่ไหนอะคะ
อ่าจากโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชค่ะ
อ๋ออยู่ในเมืองนี้เองก็น้องมีมหาวิทยาลัยคุณภาพอยู่ใกล้บ้านไม่ต้องไปไกลอันนี้ก็ดีใจเป็นกำไรของคนที่นี่นะคะพลอยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียนที่นี่เลือกที่นี่อาจารย์เป็นยังไงบ้างจีนวลัยลักษณ์เป็นอย่างที่เราคาดหวังไหมสองปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เป็นเหมือนที่หนูคาดหวังค่ะเออการเรียนก็คือว่าอาจารย์ก็ใส่ใจค่ะแบบว่าเวลาตรงไหนที่ไม่ได้อาจารย์ก็จะมีจัดคลาสให้เราติว
เธอพี่จะบอกว่าอยู่ด้วยกันนี่พี่คิดว่าพี่กับน้องนะ <laughs> คือ หน้าตาไม่ได้ไกลกันเลยดูความวัยวุฒิต่างๆแล้วคือแบบน่าจะสนุกเรียนกับอาจารย์ที่แบบเราเรารู้สึกว่าใกล้ชิดกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ห่างกันมากใช่ไหม
ขอบคุณ ใช่ค่ะเหมือนที่พี่พูดมีความใกล้ชิดมากเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็จะดูให้แต่ละจุดที่เราตรงไหนไม่ได้ค่ะแล้วก็จะมาติวให้เราค่ะก็จะมีทักแชทมาแบบบอกบ้างว่าเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้นะก็จะมาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็เป็นความสุขของน้องๆที่ได้มาเรียนกับเรานะคะอาจารย์
ค่ะ
ภาษาจีนเนี่ยสมมติว่าน้องๆดูรายการเราอยู่ผู้ปกครองดูรายการอยู่แล้วเหมือนพลอยเนี่ยพลอยเขาก็เรียนจีนมาก่อนใช่ไหมตอนที่อยู่มัธยมมีพื้นฐานมานิดนึงแต่เหมือนคนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะอาจารย์เราสามารถมาเรียนกับเราได้ไหมหรือว่าเรามีแนวทางในการช่วยน้องยังไงไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอ่อเนี่ยค่ะตั้งแต่รหัสหกสี่ หกสี่ เริ่มเป็นต้นมาเนี่ยค่ะเราก็จะเริ่มรับนักศึกษาที่ไม่มีพื้นฐานค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รับมีพื้นฐานแต่ว่ามีคนสมัครเข้ามาเยอะมากที่ไม่มีพื้นฐานแต่ว่าตั้งใจที่จะเรียนใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะหกสี่เนี่ยเราก็จะรับนักศึกษาที่ไม่มีพื้นฐานด้วยค่ะ
อ๋อ อืม อ่า อยากจะเรียนอืม อืม
ก็เหมือนอย่างเช่นอ่ะเล่าของตัวเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือว่า
ค่ะ
จบแผนวิทย์มาตอนมปลายแต่รู้สึกว่ามีพี่ไปแนะนำว่าเอ้ยมีภาษาจีนอะไรเงี้ยมีไปจีนด้วยเราก็รู้สึกเอ้ยอยากไปจังเลยอ่ะมันน่าเที่ยวมันน่าเรียนไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อยากเรียนอืม ค่ะ
ก็เลย turn เปลี่ยนจากแผนวิทย์เนี่ยมาเรียนภาษาจีนก็ไม่มีพื้นฐานใช่ค่ะแล้วเราก็มองจากตัวเองเนี่ยว่าเอ้ยแม้แต่เราเนี่ยคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนเนี่ยเรายังสามารถเรียนได้แล้วก็มาอยู่จนถึงจุดนี้ได้อะถึงว่ามันจะยากแต่ว่าเราฝ่าฟันคือมันสามารถพยายามทำได้แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ
ข้ามมาเลยเนาะ <laughs> อืม อืม
พอเรามาจัดหลักสูตรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการปรับพื้นฐานน้องก่อนคนที่ไม่มีพื้นฐานใช่ไหมคะก่อนจะเริ่มเข้ามาเรียนปีหนึ่งนะคะก่อนจะเปิดเทอมเราก็จะมีคลาสพื้นฐานให้กับน้องๆก่อนเพื่อปรับพื้นฐานเบื้องต้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเข้าคลาสเรียนปกติในชั้นปีหนึ่งใช่ไหมคะแต่ระหว่างการเรียนอ่ะก็จะมีเหมือนที่น้องพลอยบอกอะค่ะก็คือว่าเราก็ยังมีการติวอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ อืม ติวอ่า
เพื่อให้ มีการ up skill มีพื้นฐานที่เท่าทันกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะพอเราจะเห็นได้พอเริ่มปีสองปีสามปีสี่เนี่ยมันไม่เกี่ยวแล้วว่าเราจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานมาก่อนเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบทันกันได้ค่ะขึ้นอยู่กับความสามารถของเราค่ะว่าเราจะขยันตรง
อืม ทันกัน <laughs> อ่า
มากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอย่างที่ภาษาจีนกล่าวไว้ว่า没没有失败只有暂时停止
อืม
的成功什么意思呢แปลว่าอะไรคะก็คือว่าไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ค่ะเพียงแต่ว่าเราหยุดความสำเร็จไว้ชั่วคราวค่ะตราบใดที่เราไม่หยุดเนี่ยมันก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อืม อืม สำเร็จ โหฟังอาจารย์พูดจีนนะหนูรู้สึกว่าอยากกลับไปเรียน <laughs> อยากกลับไปเลือกใหม่
ยินดีค่ะ
<laughs> ไม่น่าจะทันแล้วค่ะอาจารย์ไว้รออาจารย์เปิดแบบสอนคอร์สพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะอยากจะลงเรียนบ้างเหมือนกันว่าเป็นอีกหนึ่งภาษาที่ที่เราถือว่าเป็นภาษาสำคัญอีกหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ตอนนี้แทบจะเป็นภาษากลางที่สำคัญเท่าเท่ากับภาษาอังกฤษแล้วเนาะอาจารย์
ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เรียนภาษาจีนไว้รู้ภาษาจีนไว้เชื่อว่า ไม่ลำบากอะนะคะทำงานได้เยอะมีงานรองรับเยอะมากมีความต้องการคนที่มีความรู้ทางด้านนี้เยอะมากๆเลยทีเดียว
ค่ะถ้ามีโอกาสก็ยินดีนะคะ
นะคะ ยินดีนะคะขอบคุณค่ะนี่น้องพลอยเป็นยังไงบ้างนี่คือปีสองแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็แสดงว่าปีหน้าปีสามก็ต้องเตรียมไปจีน
ค่ะใช่
นะคะหนูมองหนูเล็งอะไรที่ไหนไว้ตั้งใจไว้อย่างไรบ้าง
ที่เตรียมไปจีนเหรอคะ
อืม
ทางมหาลัยก็จะจัดมหาลัยที่เป็น เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยไว้ให้ค่ะก็หนูอาจจะไม่ได้เลือกมหาลัยเองแต่ว่าก็หวังว่าจะได้ไปเรียนที่เมืองจีนเต็มทั้งปีอะค่ะ
อืมอยากไป นะคะ
ค่ะ
วันนี้อันนี้คือลงไว้เป็นแผนที่ทั้งปีใช่ไหมคะของพลอย
ใช่ค่ะเป็นทั้งปีค่ะ
เราก็เลือกได้เนอะว่าทั้งปีหรือว่าหนึ่งเทอมอาจารย์คะถามนิดนึงในสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโควิดแบบนี้นะคะแล้วน้องๆไปได้ไหมหรือว่าเรามีแผนรองรับอะไรยังไงคะอาจารย์
ก็คือต้องยอมรับนะคะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย มันก็ได้รับผลกระทบกันทั่วโลกอะนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยทางหลักสูตรอะค่ะก็มีการเตรียมการอยู่ค่ะก็ก็จะมีการเชิญอาจารย์ชาวจีนนะคะเพราะว่าปกติเดิมทีเนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะเราก็จะมีอาจารย์เจ้าของภาษาที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยค่ะก็จะมาทุกปีอยู่แล้วปีละสามท่านแต่ว่าพอโควิดปุ๊บมันก็ไม่มีเขาก็มาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราก็ติดต่อจะรับอาจารย์จีนเจ้าของภาษาค่ะอันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการดำเนินการเพราะว่าการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยการมีเจ้าของภาษายังไงก็เป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหมคะมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็นอกจากนี้ใช่ไหมคะเอ่อนอกจากการเชิญอาจารย์ในการเตรียมการที่จะเชิญอาจารย์เจ้าของภาษามาประจำอยู่กับเราเนี่ยก็จะมีการให้เรียนออนไลน์ค่ะก็เราก็จะมีการติดต่อคอนแทคไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆที่ประเทศจีนนะคะว่าให้มาสอนออนไลน์ให้กับนักศึกษาเราล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้ทำการร่วมมือเพิ่งมีพิธีเปิดการเรียนการสอนไปล่าสุดอะค่ะก็คือเปิด
สำคัญนะคะ อืม ค่ะ อืม
ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยจีหลินนะคะเพื่อ ให้มาจัดเขาจัดคลาสให้กับ นักศึกษาของมมเราโดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะก็แบ่งเป็นสามคลาสสี่คลาสอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องปีสองก็จะมีจากเปยหยู่ก็เพิ่งสมัครกันไปว่าให้น้องเนี่ยก็จะได้อย่างน้อยก็คือจะได้ฟังกับเจ้าของภาษาออนไลน์ก็ยังดีใช่ไหมคะเขาก็จะเปิดไมค์ถามตอบอะไรอย่างนี้ได้อยากให้เด็กก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่ยังมีความเป็นจีนอยู่นอกจากนี้นะคะก็
อื ม ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม อืม
กำลังวางแผนกันว่ามีโครงการที่จะเเชิญชาวจีนหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงการจีนไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านการท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะก็จะเชิญมาเป็นโครงการพิเศษว่าเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้เจอแล้วก็ได้สัมผัสได้อย่างน้อยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากเจ้าของภาษานั้นๆในด้านนั้นๆเนี่ยค่ะก็ก็อันนี้ที่เตรียมไว้นะคะ
อืม อืมอืม เตรียมแผนรองรับไปเรียบร้อยผู้ปกครองไม่ต้องกังวลน้องๆไม่ต้องกังวลนะคะมาเรียนที่นี่ยังไงสถานการณ์โควิดไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้แน่นอนนะคะมหาวิทยาลัยมีแผนรองรับที่จะให้น้องๆได้รับความรู้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะคะน้องพลอยก็ไม่ต้องตกใจยังไงก็ต้องได้เรียนได้ถ้าเกิดว่าไปเมืองที่ไม่ไม่เสี่ยงก็อาจจะไปได้นะคะอาจารย์
ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าเราก็พร้อมเราก็พร้อมเสมอค่ะก็คือว่าอยากให้เด็กๆเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้ไปอย่างที่จีนใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ไปเนาะเพราะว่าเป็นความฝันของเขาบางทีเขาอยากจะไปสักครั้ง
ก็ถ้าเขาเปิดปุ๊บเราก็ส่งไปปั๊บเลยค่ะใช่
ส่งไปเลยเหมือนกันดูสถานการณ์กันเอาใจช่วยนะคะให้ได้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะนี่ก็คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยมีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของ ผู้ปกครองสงสัยว่าเรียนภาษาจีนแบบนี้ภาษาต่างประเทศอะแพงไหมค่าเทอมค่าธรรมเนียมการศึกษาอะไรยังไงอาจารย์
อืม
บอกได้ไหมเป็นความลับไม่เป็นความลับเนาะ
ไม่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 เป็นความลับค่ะสามารถบอกได้เนาะว่า
<laughs> บอกได้
อ่ะเราบอกกันไปเลยก็แล้วกันเนาะก็คือว่าของหลักสูตรภาษาจีนเนี่ยค่ะก็จะมีแบ่งเป็นสองส่วนค่ะก็คือส่วนของค่าธรรมเนียมการศึกษาใช่ไหมคะกับค่าธรรมเนียมพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งค่าธรรมเนียมการศึกษาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง หมื่นสามพันเก้าร้อย อันนี้ก็คือต้องจ่ายทุกเทอมนะคะอันนี้ค่าธรรมเนียมการศึกษา
อืม
แต่ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่หลักสูตรภาษาจีนจะต้องจ่ายก็คือเป็นค่าธรรมเนียมพิเศษค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อเราเนี่ยเลือกไปเรียนหนึ่งเทอมหรือว่าไปเรียนหนึ่งปีก็จะไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
ก็ถ้าไปเรียนหนึ่งเทอมก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ถ้าไปจีนหนึ่งปีก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก
อืม
สามหมื่นห้าพัน ค่ะ
อืม
ในที่นี้เนี่ยไม่ได้ต้องจ่ายทุกปีนะคะ ก็คือจ่ายแค่ปีหนึ่งปีสองแค่นั้นค่ะจำนวนหกเทอม
ค่ะ พอปีสามก็ไป
พอปีสามไปปุ๊บไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ
อ่า
ปีสามปีสี่คือไม่ต้องจ่ายแล้ว
อืม
ในที่นี้ค่ะ ค่าธรรมเนียมพิเศษเนี่ยเราเก็บไว้มันเหมือนเป็นเงินออมให้กับผู้ปกครองอะค่ะว่า
อืม
โอเคถ้าจะมาจ่ายทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเงินก้อนเนาะ
ใช่ค่ะแสนสองแสนก็อาจจะแบบพอถึงเวลาอาจจะแบบโอ๊ยรู้สึกยากจังแต่ว่าเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้ไปใช่ไหมคะเราก็จะทำการสะสมไว้ให้แล้วก็พอถึงนักศึกษาช่วงที่นักศึกษาจะต้องไปจีนใช่ไหมคะเออเราก็จะคืนเงินนั้นให้กับให้นักศึกษาไปเพื่อจะไปใช้จ่ายที่นู่นอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
จ้า อืม ให้นักศึกษา อื ม
เขาคิดเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หายเท่านั้นคือมีแผนเตรียมแม้กระทั่งการออมไว้ให้น้องตอนไปจีนเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมมีคำว่าค่าธรรมเนียมพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือหลักการที่ไปที่มานั่นเองคือเป็นเงินออมให้น้องตอนไปเรียนที่จีนนั่นเองนะคะ
ค่ะ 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 แล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเหมือนมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไปต่อไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะจะไม่เรียนจีนแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเราก็จะในส่วนของค่าธรรมเนียมพิเศษตรงนั้นเนี่ยค่ะก็คือจะคืนกลับให้กับน้องๆหรือคืนกลับให้ผู้ปกครองไปค่ะ
อ๋อคืนไปเลยไม่ต้องห่วงมหาลัยไม่เอาอืม
เราไม่ใช่ค่ะมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เอาไว้ตรงนี้ค่ะ
นะคะนี่คือแผนการเรียนการสอนที่คณาจารย์ของเรามีไว้สำหรับการดูแลน้องๆตลอดการเรียนน้องพลอยสองปีมานี้ยากไหมภาษาจีน
จะจะบอกว่าจะบอกว่ายากก็ก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นค่ะมันอยู่หนูคิดว่าการเรียนภาษาจีนนะคะอยู่ที่ความตั้งใจของเราถ้าเกิดว่าเราขยันคัดขยันอ่านขยัน
ยากไหม เออเรียนโอเคเนาะ อืม
ที่จะแบบจำมันนะคะก็อาจจะอาจจะไม่ได้ยากมาก
ต้องจำแล้วก็ต้องใช้บ่อยๆเราได้มีโอกาสใช้ภาษาจีนนอกจากในห้องเรียนแล้วที่ไหนบ้างเออ
ใช่ค่ะ เอ่อ เอ่อที่จริงหนูก็มีแอปเล่นภาษาจีนนะคะกับชาวต่างชาติค่ะเราก็จะได้ใช้คำที่เราเรียนมา
อ๋อเรียนไปเรื่อยๆอืม
คุยกับชาวต่างชาติอะค่ะที่เป็นคนจีนแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงปีหนึ่งอะค่ะที่อาจารย์เขามาเราก็อาจารย์ก็จะจัดจัดแบบคลาสให้เราแบบไปคุยกับเขาอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ให้เราใช้ภาษาจีน
จะได้มีโอกาสใช้ภาษาจีนได้เพิ่มมากขึ้นมั่นใจหรือยังตอนนี้ที่จะเตรียมไปประเทศจีนปีหน้า
ที่จริง ก็ก็ก็คิดว่าถ้าถ้า ก็คิดว่ามั่นใจค่ะแบบว่าไปอยู่ได้แล้ว
เออ เราอยู่ได้ใช้สื่อสารได้เอาตัวรอดได้เนอะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> นะคะนี่คือคือตัวอย่างหนึ่งค่ะที่น้องมองว่าน้องเรียนรู้กับเราที่นี่อยู่ที่นี่น้องก็สามารถมีความมั่นใจมีประสบการณ์มีความรู้ที่จะไปใช้ได้จริงๆนะคะแล้วเรื่องสหกิจศึกษาอันนี้มองข้ามไปถึงปีสี่สักนิดนึงเล็งๆเอาไว้ไหมหรือว่าหาข้อมูลเอาไว้บ้างไหมคะ
ค่ะ ที่จริงหนูก็เล็งอยากจะทำงานสหกิจในตัวกรุงเทพอะค่ะเพราะว่าหนูเล็งพวกบริษัทที่เกี่ยวกับชิปปิ้งหรือไม่ก็เป็นโลจิสติกอะค่ะเป็นเกี่ยวกับส่งออกค่ะ
อืม อืม นะคะก็มาทางภาคธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะก็
ใช่ค่ะ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะอาจจะได้ทำงานอย่างที่ตัวเองรักด้วยนะคะเกี่ยวกับภาษาจีนอาจารย์คะในส่วนของการทำงานเรียนภาษาจีนทำอะไรได้บ้างกว้างๆสักนิดนึงให้น้องๆได้พอจะมองเห็นแนวทางอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม โอเคค่ะ ก็อาชีพก็คือกว้างมากเลยค่ะก็อะไรที่เกี่ยวกับภาษาจีนก็สามารถไปทำได้หมดเลยค่ะแล้วก็ปูปูพื้นฐานขึ้นอยู่กับความชอบใช่ไหมคะเหมือนที่เมื่อกี้น้องบอกว่าก็มีสหกิจใช่ไหมคะน้องก็เล็งๆไว้บ้างแล้วใช่ไหมคะในของของน้องเนี่ยค่ะตั้งแต่หกสิบสองเป็นต้นไปเนี่ยก็คือว่าเราจะให้สหกิจทั้งหมดสองเทอมเลยค่ะก็คือเป็นสหกิจแปดเดือนก็คือเหมือนกับเสมือนไปทำงานจริงที่นั่นใช่ไหมคะเพราะว่าจากที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราก็เลยเห็นแล้วว่าสหกิจเนี่ยสร้างโอกาสเพิ่มโอกาสในการทำงานในการได้งานให้กับน้องเนี่ยจริงๆเพราะว่ามีหลายๆหลายๆคนใช่ไหมคะที่เขาไปสหกิจปุ๊บหลังจากจบแล้วก็ได้งานเลยอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่ในยุคโควิดตอนนี้ค่ะก็ยังถามอยู่ค่ะมีน้องสหกิจกลับมาก็ยังถามว่าเป็นไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะก็ทางโรงแรมก็รับหนูต่อเลยอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ได้หมด <laughs> จะบอกว่าเยอะมาก อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ อืมดีใจด้วย
ก็มีหลายที่มากค่ะอย่างเช่น เหมือนอย่างเช่นสถานกงสุลที่เฉิงตูอย่างเงี้ยค่ะก็ มีนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็อยากไปอยากไปสหกิจเราก็ไม่ปิดกั้นค่ะสามารถสหกิจได้ทั้งในและต่างประเทศก็มีค่ะมีเคยไปมีสหกิจคุนหมิงสหกิจเฉิงตูอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่นครเฉิงตูใช่ไหมคะนักศึกษาจบแล้วก็ทำงานที่นั่นต่อค่ะก็อยู่ยาวเลยค่ะก็ได้ทำงานที่นั่นเนี่ยค่ะมันก็จะเพิ่มโอกาสให้ทีนี้ค่ะเหมือนที่พี่ถามว่าอุ๊ยแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างล่ะเรียนจีนมันกว้างมากเลยค่ะก็มันก็จะแบ่งเป็นสามสายอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีด้านภาษาจีนเพื่อธุรกิจใช่ไหมคะก็มีเยอะมากค่ะบัณฑิตที่จบออกไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะคะก็คุยคุยกันกับน้องก็
อืม อืม อยู่ยาว อ้าว <laughs> ค่ะ ค่ะ
บอกว่าบัณฑิตที่จบไปก็ตอนนี้นะคะก็มีเป็นผู้อำนวยการภาคของบริษัทมือถือไทย Oppo แห่งประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะก็มีแล้วก็เจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวกับของประจำบริษัทอย่างเงี้ยค่ะที่ดำเนินการเกี่ยวกับจีนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้แต่เป็นล่ามภาษาจีนในบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็จะมีบัณฑิตที่จบไปก็
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้เยอะเลย
ขายอะไรอะเปิดร้านอาหารขายอาหารจีนหรือว่าสุกี้หม่าล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบัณฑิตเราเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีอยู่บ้างค่ะ
อ่า อืมแสดงว่าอาชีพที่รองรับการเรียนในหลักสูตรนี้นี่คือเยอะมากอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีนนี้คือไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนแล้วก็ยังยังเป็นอาชีพที่เฉพาะอยู่นะคะยังมีแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้เพราะฉะนั้นคนที่ต้องต้องมาเรียนรู้ต้องใช้ได้จริงๆแบบนี้นะคะ
มีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีแม้แต่ด้านท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว
อืม
อย่างเช่นถ้าไปแล้วก็จะไปแบบซีมิลันหรือว่าไปพีพีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนที่แขกจีนเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีของเราก็ไปเป็นไกด์ก็เยอะเหมือนกันนอกจากนี้เนี่ยค่ะก็จะมีด้านสายวิชาการก็ไปเรียนต่อใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยบัณฑิตตั้งแต่รุ่นหนึ่งตอนนี้ค่ะก็ต่อไปถึงระดับปริญญาเอกจบแล้วก็มีค่ะก็คือจากปตรีของเราแล้วก็ไปต่อโทแล้วก็เอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะคะ อ๋อ ต่อได้ ค่ะ
ก็ไปเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยต่างๆแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นครูค่ะตามภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นบัณฑิตของวลัยลักษณ์หลายโรงเรียนมากค่ะ
ค่ะ มั่นใจได้นะคะทั้งผู้ปกครองทั้งน้องนักศึกษานักเรียนของเราที่ตั้งใจจะมาเรียนภาษาจีนคราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์บอกว่าหลักสูตรภาษาต่างประเทศแบบนี้ต้องมีอาจารย์เจ้าของภาษา
ใช่ค่ะ
เรามีสัดส่วนอาจารย์ภาษาจีนอาจารย์ภาษาไทยหรือว่าความพร้อมของคณาจารย์ของเราเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็เดิมทีใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเรามีอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยค่ะมีอยู่แปดคนค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจบการศึกษาระดับปริญญาเอกเกือบทั้งหมดนะคะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีเรียนต่ออยู่ตอนนี้กำลังเรียนปอเอกอยู่อีกสองท่านค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็ถ้าในเรื่องของเจ้าของภาษาใช่ไหมคะก็จะมีรับอาจารย์ประจำ ประจำมาหนึ่งคนใช่ไหมคะก็อาจารย์ล่าเริงค่ะตอนนี้ติดต่อก็รอว่าให้โควิดคลี่คลายสักหน่อยใช่ไหมคะเขาเขาก็พร้อมมาแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังคงรับอาสาสมัครเหมือนเดิมค่ะก็
อืม <laughs> ค่ะ อืม เหมือนเดิม
ก็จะมีปีหนึ่งก็น่าจะมีอาจารย์เจ้าของภาษาอยู่ครึ่งหนึ่งอะค่ะประมาณสี่คนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืมนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มั่นใจได้ว่าหลักสูตรเรามีทั้งอาจารย์ภาษาไทยอาจารย์คนไทยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในภาษาจีนแล้วก็มีอาจารย์เจ้าของภาษาจริงๆมาสอนน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอย่างแน่นอนพื้นฐานแน่นแบบที่น้องพลอยพูดได้เขียนได้อ่านได้อย่างที่น้องพลอยบอกด้วยนะคะเอาละค่ะรายการของเราก็มาช่วงสุดท้ายท้ายๆแล้วอาจารย์คะตอนนี้ ที แคส รอบที่สองแล้วเนาะ
ค่ะ
ยังมีพื้นที่ว่างให้น้องๆอยู่ไหม ยังไง
เออ
<laughs> ยังพอรับได้ไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือจริงๆเอาจริงๆก็คือสมัครเข้ามาเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วก็แต่เราก็คัดคัดเลือกอยู่นะคะแล้วก็แต่ก็ยังมีพื้นที่ว่างเราก็ยังเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่อยากเรียนอะนะคะแต่ว่าอาจจะน้อยแล้วเพราะว่าเออมันก็ยังพอยังพอมีค่ะแต่ว่าแต่ว่าน้อยกว่าที่แคสหนึ่งมากค่ะแต่ว่าก็ยังได้อยู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องเสียใจ <laughs> อ่า ได้อยู่เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ยังแบบลังเลอยู่หรือว่าสนใจก็ยังสามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ก็ผ่านการระบบการคัดเลือกของมหาวิทยาลัยติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักวิชาใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะใช่เลยค่ะ
นะคะน้องๆก็ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวตกใจพอฟังรายการรู้รู้สึกเปลี่ยนใจอยากจะเรียนไม่มีที่นั่งแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอยากให้น้องพลอยพูดเกี่ยวกับในเรื่องของความพร้อมหรือว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเออน้องพลอยประทับใจอะไรบ้างชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่นะคะต่างจากก็เรียกว่าอะไรนะความรู้สึกว่าต่างจากความสะดวกสบายกับมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ๆกรุงเทพอะไรอย่างนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อหนูคิดว่าอย่างแรกเลยที่วลัยลักษณ์อากาศดีมากค่ะ
เอออันนี้คือจุดเด่น
อื
ใช่
ม
อากาศดีมากจริงๆค่ะแบบถ้าเกิดไปอยู่ในเมืองตอนนี้ก็มีพวกฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม
เออ พี เอ็ม สองจุดห้าเนาะ
ค่ะแล้วก็คิดว่าการเดินทางมาอย่างมหาวิทยาลัยอะค่ะไม่ว่าเราจะอยู่หอนอกหรือว่าอยู่หอในก็เดินทางสะดวกเพราะว่า
อืม
มีรถไฟฟ้าค่ะขนาดหนูอยู่หอนอกหนูก็ยังเอ้ยหนูอยู่บ้านหนูก็ยังใช้รถไฟฟ้าบ้างบางครั้ง้ใช่ค่ะ
อืม รถไฟฟ้ามอได เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเอ่อ เพื่อนๆนะคะที่นี่รู้สึกว่าเป็นมิตรมากทุกคนเป็นมิตรมากไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรเจอกันที่ไหนก็แบบได้พูดคุย
สไตล์เด็กภูทรน่ะเนาะ
นี่ค่ะทักทาย
อ่า
<laughs> น่ารักอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> ใช่ได้พูดคุยกันนะคะเยอะมากค่ะกับเพื่อนๆต่างคณะ
นะคะนี่ ก็ดู happy มีความสุขกับการเรียนรู้ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆต่างจังหวัดเองที่ชมรายการเราอยู่ก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับชาวภาคใต้บ้านเราได้แล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องจากหลายๆภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกันนะคะพลอยคะมีคำถามจากทีมงานบอกว่าอยากจะฟังการพูดเป็นภาษาจีนอีกสักนิดนึงทีมงานคะให้น้องพลอยพูดเชิญชวนได้ไหม <laughs> น้องพลอยนะคะเชิญชวนน้องๆมาเรียนกับเราอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ ค่ะ อ่า呃，我们的呃中文系最好的，呃，我希望你们来学习在วลัยลักษณ์大学ค่ะ
อ่า พลอยพูดว่าอะไรคะลูก
เอาแบบหนูคิดว่าเอ่อสำนักศิลปศาสตร์ภาษาจีนเราภาษาจีนเราแบบดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาเรียนที่วลัยลักษณ์ค่ะ
อืม น่ารักที่สุดเลยอาจารย์คะอาจารย์มีอะไรส่งท้ายรายการช่วงนี้ฝากคุณผู้ชมทางบ้านผู้ปกครองหรือว่าน้องๆเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากให้มั่นใจนะคะในหลักสูตรภาษาจีนของสำนักวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะว่าบุตรหลานเนี่ยให้เหมือนกับญาติสนิทเหมือนที่ดูแลมาตลอดค่ะแล้วก็จะทำอย่างนี้ต่อไปค่ะ
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆวันนี้จากรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมนะคะเพราะฉะนั้นย้ำอีกสักครั้งใครที่สนใจนะคะอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งอยากจะเรียนรู้อยากจะพูดภาษาจีนได้นะคะก็เชิญที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับอีกหนึ่งหลักสูตรคุณภาพนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะคะอาจารย์สิริคุณพันรังสีหัวหน้าสาขาวิชาภาษาจีนจากสำนักวิชาศิลปศาสตร์นะคะขอบคุณนางสาวนิชาพัฒน์บุญยวงศ์นักศึกษาชั้นปีที่สองหรือว่าน้องพลอยด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาเราน้อยหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันชนิชาปานแก้วทีมงานและผู้ร่วมรายการวลัยลักษณ์สู่สังคมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ